น่ารักเกินต้าน 5 หนุ่ม Viu Talent เบสเอิร์ธวินดังอูใน MV ใกล้ขนาดนี้ Too Close Damage รุนแรงของจริงสำหรับ 5 หนุ่มเสน่ห์แรงนักแสดงจาก Viu Talent อย่างเบสชนสวัสดิ์เตียววนิชกุล เอิร์ธนันทวัฒน์วินสุภวิทย์ ดังธีรทัศน์และอู๋ภัทรพล ที่ความสามารถรอบด้าน talent สมชื่อ เพราะนอกจากงานแสดงที่สวมบทบาทอย่างถึงบทในซีรีส์ Close Friend โคตรแฟน3โซจูบอม ซีรีส์จากวิวออริจินอลแล้วล่าสุดทั้ง 5 หนุ่มยังเพิ่งปล่อยซิงเกิลสุดพิเศษอย่าง ใกล้ขนาดนี้ Too Close เพลงสุดน่ารักที่ได้โปรดิวเซอร์มือทองเจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่าง แทนลิปตา มาทำหน้าที่คุมโปรเจกต์ให้ นอกจากเพลงที่ยิ่งฟังยิ่งหวั่นไหว เพราะเล่นกับใจและความรู้สึกที่หวั่นไหวแล้วมิวสิกวิดีโอยังอัดแน่นด้วยสีสัน colorful เพิ่มความน่ารักสดใสให้กับเพลงขึ้นไปอีก แบบทวีคูณจากผู้กำกับ DIRECTORNET ทีมที่มีผลงานกำกับมิวสิกวิดีโอมาแล้วมากมายให้กับหลายศิลปิน T-Pop อาทิ 4EVE ATLAS และ PIXXIE เป็นต้น จากเบื้องหน้ามิวสิกวิดีโอที่ว่าน่ารักไม่ไหว เบื้องหลังการถ่ายทำของ MV ใกล้ขนาดนี้ Too Close ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เพราะทั้ง 5 หนุ่ม เบสเอิร์ธวินดังอูจัดเต็มความน่ารักมาจากบ้านเพื่อโปรยเสน่ห์หน้ากล้องกันแบบเต็มที่ ยิ่งทั้ง 5 คนสนิทกันเป็นพิเศษอยู่แล้วยิ่งทำให้เคมีของทั้งทีมที่ปรากฏออกมา ใน MV นั้นดูเข้ากันมากขึ้นไปอีกจนหลายคนแซวว่าเป็นบอยแบนด์น้องใหม่มาแรงกันเลย โดยเปิดมาซีนแรกทั้ง 5 หนุ่มก็สวมชุดจัดหล่อกันเต็มที่ ในบรรยากาศห้องนั่งเล่นสุด cozy แบบสบายๆ พร้อมอีกหลายๆซีนที่ถ่ายทำในบ้านและสตูดิโอที่ดูเป็นกันเอง มีสีสันเสิร์ฟความน่ารักความสดใส เข้ากับอารมณ์เพลงที่เหมือนหนุ่มๆกำลังฟุ้งซ่าน เพราะคิดถึงใครบางคนแม้ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม โดยไฮไลท์อยู่ในช่วงท้ายของมิวสิกวิดีโอ นั้น 5 หนุ่ม Talent มีการใส่ท่าเต้นสุดน่ารักเข้าไปอีก ซึ่งสนุกสนานทั้งหน้าจอและหลังจอ จนหนุ่มๆฝากมาบอกว่าใครอยากเต้นตามก็จัดไป สำหรับเพลงสุดน่ารักที่เล่นกับหัวใจหวั่นไหวอย่าง ใกล้ขนาดนี้ Too Close ปล่อยออกมาให้ได้ทั้งฟังและติดตามมิวสิกวิดีโอกันได้แล้วที่ช่องทาง https://youtube.be/ka3-lgltc4 แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าดูใกล้ๆระหว่างจะตกหลุมรักพวกเขาแบบไม่รู้ตัวนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใกล้ขนาดนี้ challenge และ